อ๋อ ได้เวลาลงแล้ว พ่อใหญ่แสงก็เอาลงแล้วพ่อ พ่อใหญ่แสงก็ลงแล้วพ่อ ยังว่าวผู้จัดการ ว่าวพ่อใหญ่ศิลป์ก็ยังบ่ทันลง บักโนเอาขึ้นอีกลำหนึ่งพ่อ อันนั้นพ่อใหญ่แสงกำลังลง ไป ก็อยู่หั่นเด้อ นี่ว่าวแล้ว ว่าวหางดิ นั่นดิ นั่นละว่าวแล้วอะ
แล่นไปอยู่ติ
ว้าย ใจมันบักเนาะ จั่งใดก็สู้ได้เลยนะ
ว่าเพื่อผู้สาวไปหาหมอ
แล้วก็นำของเราอยู่สั่นแล้ว ว่าจะมีลมแล้วก็ทื่นโลดแหละ เราก็ได้ ฟังเสียง แต่ว่าจุฬาลำนี่ ของเมื่อวานขึ้นสองลำนี่เหลือลำเดียว ลำนึงไปใส่น้อยเนาะ เมื่อคืนลมแฮงบักขนาดเลย เขาสนูขาดแต่มาเอาว่าวจุฬาลงเมื่อคืนเนี่ย หมุน ว่าว่าวหางขึ้นแทนเนี่ย มันขึ้นตอน 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มนี่เดี๋ยวว่าวตัวเนี่ย นอนเวียขึ้นมาแล้วบ่ได้ยินเสียงสนูว่าว แม่งวะ
ไปเอาได้วะ
ลุกขึ้นมาแล้ว หมู่ว่าวหมุนติ้วติ้ว ลมบักอย่างคักเลยแม่เนาะ
ไอ้หางมาขึ้นแต่ประมาณตีใด
เอาอีหางมาขึ้น 4 ทุ่มครึ่งเนาะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ เมื่อยหลายวันนอนแล้วผมนะ เฮ็ดอัน บอกไปกันว่าให้มันหมุน
ลมมันแฮงหลายแล้ว เขาสนูจุฬาขาดแล้วมันหมุน บ่ยอมลง ย่านมันหมุนข้างต้นไม้แถวนั้นนะ ต้นกระเดาสูงๆ น่ะมันสิเอาบ่ได้ มาสาวลง ลมแฮงๆ กว่ามันสิลงบ่ได้พุ้นเนาะ อะโธ่วะ
ดูดมือ
เจ็บมือ
เวลาก่อ ก่อแบบไหน ก่อปลายก่อนสิ
เออ สาวลงถังโลดแล้ว
อ๋อ มันบ่หยุ่ง บ่มีหยุ่งเลยเด้
โอ้ย มันสิหยุ่งเฮ็ดหยังเนาะ
แข็งอยู่แฮะ เชือกมันร้อนแล้วบ่ต้องถามละ
เชือกหยังมันก็บ่หยุ่ง แต่ไหมเพิ่นยังบ่หยุ่ง เจ้าเห็นบ่ซั่น ผู้เฒ่าเพิ่นสาวไหมลงถังนะ ลงกะต่า เจ้าเห็นบ่แต่เก่าอะ พอแต่เฮาสาวเส้นเทิงมันบ่เป็นหยังเลยล่ะ
บ่ขี้ม่อนใส่เนาะ ขี้ม่อนอย่างเลย
มาวาวหางกินคืนนี้ ปลอดภัย ว่าแต่เขาธนูบ่ขาดก็โอเค
เจ้าก็บ่ได้ตึงแฮงเนาะ บ่ได้โค้ง
ตึงแฮงอยู่เด้น่ะ มันก็โยมเนาะ มันโยมลงด้วยน่ะ
บ่ เวลา
เออ เบิดคืนเนาะ มันก็ธรรมดา มันก็อันนี้ลง มันก็เหลือส่ำนั่นแหล้ว
ตึงหลายก็ขาด
ตึงหลายมันก็ขาด คันลมแฮงโพดก็ขาด คือเมื่อคืนว่าวจุฬาก็ยังว่าขาดเนาะ